สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Nefertytie สาระไม่ไร้สาระ อี พี นี้คือ อี พี ที่สองของซีรีส์ Juneteenth อิสรภาพที่ต้องรอ อี พี ก่อนหน้าเราคุยเรื่อง Juneteenth วันแห่งเสรีภาพที่มาช้าเกินไป อี พี นี้เรามาฟังกันว่าทำไม Juneteenth ถึงสำคัญ ลองนึกภาพดูว่า วันหยุดแห่งชาติของแต่ละประเทศ ส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นวันเฉลิมฉลอง หรือรำลึกวีรกรรมของบุคคลที่สร้างคุณูปการให้ประเทศนั้น แต่ Juneteenth ไม่ใช่แบบนั้นเลย Juneteenth ไม่ใช่วันของคนที่มีอำนาจ แต่มันคือวันของคนที่เคยไม่มีสิทธิ มีเสียงใดๆเลย คนที่เคยถูกพรากเสรีภาพ วันนี้พวกเขาได้สิ่งนั้นกลับคืนมา เพราะพวกเขาไม่เคยมีวันของตัวเองมาก่อน Juneteenth เลยเป็นมากกว่าคำว่าวันหยุด มันคือวันที่ช่วยป่าวประกาศว่า คุณมีค่า คุณมีสิทธิ์ และคุณก็มีตัวตนในหน้าประวัติศาสตร์ ย้อนกลับไปช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด หลังจากมีการประกาศเสรีภาพอย่างเป็นทางการในเท็กซัส ชุมชนคนผิวสีที่เพิ่งได้รับอิสรภาพ เริ่มจัดงานเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยความดีใจ ปนกับความระแวง ภายในงานเลี้ยงมีอาหารง่ายๆ อย่างบาร์บีคิว ดนตรีสด มีคนมาอ่านบทกวี ทุกคนสวมเสื้อผ้าใหม่ที่เตรียมไว้สำหรับวันนี้โดยเฉพาะ ถึงแม้ว่ามันไม่ใช่งานเฉลิมฉลองที่ใหญ่โต แต่ก็มีพลังบางอย่างที่บริสุทธิ์ และถูกปลดปล่อยอย่างแท้จริง เพราะนี่คือการเฉลิมฉลองของคนที่ไม่เคยมีพื้นที่ที่จะเฉลิมฉลองให้กับอะไรมาก่อนเลย หลายสิบปีผ่านไป Juneteenth ถูกเฉลิมฉลองในระดับชุมชนเล็กๆเท่านั้น จนกระทั่งหลังปี สองพัน หลังเหตุการณ์การประท้วง Black Lives Matter Juneteenth จึงถูกผลักดันให้กลายเป็นวันหยุดของสหรัฐในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าถามว่าทำไมเพิ่งมาประกาศตอนนั้น เพราะความทรงจำในสังคมมันไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่มันถูกเลือก ถูกจัดลำดับ และบางครั้งยังถูกลืมอย่างมีระบบ Juneteenth คือความพยายามในการรื้อเพื่อปัดบุ่นเรื่องราว แล้วนำกลับมาเล่าใหม่ ให้คนทั่วโลกได้รับรู้ว่า ในอดีตเคยมีเรื่องราวแบบนี้ที่เคยเกิดขึ้นจริงมาก่อน อี พี หน้าเราตามกันไปดูว่า ผู้หญิงผิวสีมีบทบาทอย่างไรในยุคการปลดปล่อยทาส ถ้าใครชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Nefertytie และแชร์ให้คนที่ควรได้รู้ได้รับรู้ไปด้วยกัน เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่เสเหลือเกิน ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับ Nefertytie แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ